ท่านอุมัรได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครก็ตามที่อาบน้ำละหมาดแล้วแล้วก็ทำให้น้ำละหมาดสวยงามแล้วก็ถูกต้องเนี่ยนะเพียงแต่อาบเสร็จแล้วล้างเท้าเสร็จปุ๊บเขาก็กล่าวคำว่าอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์อาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วอ่านแค่นี้แหละอิลลาฟุติฮัตละฮูอับวาบุลญันนะอัสซะมานียะยัดคุลุมินอัยยิฮาชาอะอ่านเพียงสองประโยคเหมือนเป็นประโยคปฏิญาณตนแต่อัลลอฮ์จะให้ประตูสวรรค์ทั้ง8เนี่ยนะเปิดสำหรับเขาที่จะเลือกเข้าเลย ง่ายปะล่ะง่ายแต่ถามว่าวันนี้อ่านปะล่ะลืมไปแล้ว ลืมอะไรอาบอย่างเดียวสมัยก่อนใช่ไหมล่ะคนสมัยก่อนเวลาอาบนะสมัยก่อนนะอาบเสร็จเขามองฟ้าอีกต่างหากแหงนมองฟ้าแล้วก็อ่านใช่ไหมล่ะสมัยนี้บ้านเราไม่มีฟ้าแล้วในห้องอาบน้ำละหมาดอาบในห้องอาบน้ำเลยใช่ไหมล่ะ เราก็ออกจากห้องอาบน้ำก่อนที่ไม่ใช่เป็นห้องสุขานะเราก็เดินออกมาอ่านข้างนอกแล้วเดินไปอ่านไปก็ได้เพราะเงื่อนไขคืออะไรนะให้อ่านนะอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อันเนี้ยเป็นสุนนะเป็นแบบอย่างที่วันนี้มันเริ่มจะเลือนลางหายไป